AMD Ryzen 7000 Series เนี่ยครับเป็นโปรเซสเซอร์รุ่นล่าสุดของทาง AMD นะครับที่จะว่าไปแล้วนะครับมันก็เปิดตัวไปไม่นานเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีการอัปเกรดยกใหญ่ขึ้นมาจาก gen ที่แล้วนะครับครั้งนี้เปลี่ยนแพลตฟอร์มจาก AM4 เป็น AM5 นะครับหรือว่าเรียกว่า AM5 ก็ได้ผมขอเรียก AM5 แล้วกันนะครับตอนนี้ฮะก็พูดง่ายๆนะครับเป็นยุคใหม่เป็น next gen ของทาง AMD แล้วนะครับแต่ประเด็นมีอยู่ว่าใน earning statement ที่ของ quarter 3ที่ทาง AMD เข้ามาให้ข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ Ryzen ตัวใหม่เนี่ยมันขายไม่ค่อยดีนะครับก็คือไอ้ Ryzen 7000 Series เนี่ยมันไม่ได้ดีคือไม่ได้ขายดีอย่างที่ AMD เขาคาดไว้ตั้งแต่แรกอะครับ หลักๆแล้วนะครับผมว่านะไม่ใช่เพราะว่า AMD Ryzen รุ่นใหม่นี่ไม่ดีหรือว่ายังไงนะเพราะประสิทธิภาพการ test อะไรต่างๆมันก็ถือว่าโอเคเลยน่าประทับใจเลยนะครับแต่ว่า ตลาดของ AMD เนี่ยคนส่วนใหญ่นะครับเขาก็เน้นว่ามันต้องเป็น Product ที่คุ้มค่าจับต้องได้ง่ายแล้วก็เป็นมิตรกับผู้บริโภคในด้านของการอัปเกรดนะครับอย่างเช่น AM4 ที่ผ่านมาทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วใช่ไหมฮะว่า AMD เขาไม่ได้เหมือนอีกค่ายที่จะเปลี่ยนซ็อกเก็ตอะไรบ่อยๆขนาดนั้นนะครับแล้วก็สามารถเอารุ่นเก่ามาใช้บอร์ดรุ่นใหม่อะไรต่างๆได้เยอะแยะนะครับทำให้คนใช้ AMD เนี่ยเขารัก AMD ในความเป็นตรงนี้แหละฮะแต่พอมาเป็น AMD Ryzen 7000 Series สถาปัตยกรรม Zen 4 แล้วเนี่ยฮะมันก็เหมือนจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะว่าการที่คุณจะเปลี่ยนมาใช้ 7000 Series เนี่ยคุณต้องเปลี่ยนทั้งดุนเลยนะคุณไม่สามารถเอาเมนบอร์ด AM4 AM4 มาใส่ได้นะครับคุณต้องซื้อแพลตฟอร์ม AM5 ใหม่ทั้งดุนนะครับในที่นี้หมายความว่ายังไงครับหมายความว่า CPU นะครับ Mainboard นะครับ Memory นะครับ3อย่างนี้ไม่ใช่น้อยๆนะครับแล้วคุณไปดูราคาแต่ละอย่างนะครับ CPU โอเค มันก็ไม่ได้ถูกไม่ได้แพงแต่ก็เรียกว่าราคาสูงแล้วกันกับประสิทธิภาพมันก็เหมาะสมแต่ถัดมาที่เมนบอร์ดคุณดูเมนบอร์ดปัจจุบันนี้เมนบอร์ดบนแพลตฟอร์ม AM5 มันไม่มีราคาถูกเลยนะครับ มันมีแต่เมนบอร์ดตัวบนๆนะครับและ Memory อีกนะครับคนที่มี DDR4 อยู่แล้วก็อยากจะใช้ได้ประสิทธิภาพก็ต้องไป DDR5 อยู่ดีนะครับซึ่งตรงนี้มันก็ไปเหมือนกับฝั่ง Intel Gen 12 นะครับ Intel Gen 12 ตอนเปิดตัวมาเนี่ยก็แน่นอนนะครับทุกคนก็พูดว่าเมนบอร์ดราคาแพงนะครับตอนนี้ AMD AM5 เหมือนกันนะครับเมนบอร์ดราคาแพงทำให้คนที่เขาแบบอยากจะอัปเกรดเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่สามารถเอื้อมถึงนะครับอย่างตอนนี้มี AMD Ryzen 3000 ไป 5,000 เนี่ยบางที่บอร์ดเดิมก็ใช้ได้ไงแต่ว่าไอ้อันนี้มันไม่ได้นะครับมันก็ต้องเปลี่ยนยกใหญ่ทั้งหมดซึ่งอาจจะไม่ตรงจุดประสงค์ของคนส่วนใหญ่ที่เขาบ้าคอมจะประกอบคอมใหม่ก็ว่าไปเถอะแต่สำหรับลูกค้าเก่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องอัปเกรดอย่างก้าวกระโดดพอสมควรนะครับแต่ว่าตอนนี้ฮะ เหมือนว่า AMD จะรู้ตัวแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าข่าวที่ผมได้รับมาเนี่ยมันเป็นข่าวจากเว็บต่างประเทศชื่อ EXP Review นะครับซึ่งก็เป็นบทความภาษาจีนทั้งหมดนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแปลว่ายังไงบ้างนะครับแต่ว่าผมไปแปลมาจากเว็บไซต์ Hot Hardware อีกหนึ่งทีนะครับเขาบอกว่าไอสื่อภาษาจีน EXP Review เนี่ยฮะเขาได้เปิดราคาใหม่ของโปรเซสเซอร์ AMD ที่ทำการลดเร็วๆนี้นะครับหลักๆแล้วนะครับลดสูงสุดถึง 27% เลยทีเดียวนะครับ อย่างเช่นรุ่นบนเนี่ย Ryzen 9 7950X เนี่ยราคาจะลดลงมาจาก 760 เหรียญไปเป็น 550 เหรียญนะครับ ส่วนรุ่นรองลงมานะครับ อย่างเช่น Ryzen 9 7900X เนี่ยครับ ก็จะลงมาอีก 23% หรือว่าเหลือ 450 เหรียญนะครับ แล้วก็ Ryzen 7 7700X ลงมา 23% ที่ 320 เหรียญ ส่วนตัวคุ้มของเกมเมอร์อย่างเช่น Ryzen 5 7600X เนี่ยครับ ก็จะร่วงลงมา 24%เหลือ 236 เหรียญนะครับ การปรับราคาครั้งนี้นะครับ ทางสื่อ EXP Review เขาบอกว่ามันไม่ใช่การปรับราคาตามช่วงโปรโมชั่นแต่อย่างใดนะครับ แต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าการปรับครั้งนี้มันเป็นโปรโมชั่นคนโสด 11.11 มากกว่านะครับไม่เช่นนั้นจะมาลดอะไรกันตรงจังหวะแบบนี้นะครับ แต่จะให้ลดชั่วคราวหรือว่าลดถาวรเนี่ยก็ต้องรอดูผลตอบรับนะครับ ว่าผลการขายยอดขายเป็นยังไงหลังจากทำแคมเปญนี้แล้วนะครับ ถ้าลดแล้วขายดีเกินคาดราคาก็อาจจะกลับขึ้นไปตามกลไกตลาดก็ได้นะครับ แต่ถ้ากลับขึ้นไปแล้วมันขายไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเขาก็ต้องลดลงมาอีกนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นคนตัดสินก็คือผู้บริโภคอย่างเราๆนะครับ ส่วนเทศกาล 11.11 เนี่ยมันคืออะไรนะครับ มันคือวันคนโสดของประเทศจีนนะครับไอ้ช่วงนี้ฮะไม่ใช่แค่จีนแล้วนะครับในไทยเองแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซทั้งหลายก็มีส่วนลดอลังการเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลจ่ายเงินเทศกาลใช้เงินเลยก็ว่าได้นะครับอารมณ์ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อฉลองความโสดฉลองหรือจะย้อมใจก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่จะคิดกันนะครับเราคนโสดทั้งหลายเนี่ยแทนที่เอาเงินไปเปย์แฟนตัวเองนะครับก็เปย์ตัวเองนี่ฮะเอาเงินมาซื้อของให้ตัวเองเพื่อเป็นรางวัลแก่ความโสดนะครับแล้วก็ PC Gamer ทั้งหลายเนี่ยก็เป็นคนโสดซะเยอะด้วยสินะเป็น forever alone ซะเยอะด้วยสินะฮะก็เลยนี่แหละครับเป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนเขาจะอัปเกรดคอมพิวเตอร์นะครับทำให้อุปกรณ์พวกคอมพิวเตอร์เนี่ยก็เป็นสินค้าประเภทหนึ่งที่ลดเยอะมากเป็นพิเศษนะครับและนอกจากพวกคอมพิวเตอร์ก็จะมีพวก gadget ที่ใช้สำหรับทำคนเดียวดูทีวีก็จะเห็นทีวีลดราคาเครื่องคอนโซลลดราคาเยอะแยะเช่นเดียวกันนะครับทางฝั่งตะวันตกก็ไม่แพ้กันนะครับครั้งนี้ก็จะมีการจัด Early Black Friday ด้วยนะครับซึ่ง CPU พวกนี้ก็มีแววเข้าร่วมด้วยนะครับอย่างเช่นร้าน Micro Center ปกติก็จะทำดีลในเทศกาลแบบนี้นะครับไม่ว่าเป็น CPU Mainboard หรือ Memory นะครับไม่ว่าจะเป็น Black Friday หรือว่า Cyber Monday เองเขาก็ลดราคาทั้งคู่นะครับ แต่อันเนี้ยผมก็แค่คาดการณ์เฉยๆนะว่ามันเป็นเรื่องของโปรโมชั่นจริงๆแล้วเขาอาจจะลดถาวรเลยก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้ตลาดเนี่ยมันก็ไม่ค่อยกระเตื้องสักเท่าไหร่จากการที่เปลี่ยนแพลตฟอร์มยกใหญ่คนก็ไม่ค่อยอยากจะอัปเกรดกันนะครับตอนนี้ถ้า CPU ราคามันลดลงมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรารอเมนบอร์ดราคาลงมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับก็น่าจะเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับคนส่วนใหญ่ที่จะได้อัปเกรดไปเป็นแพลตฟอร์ม AM5 กันสักทีนะครับทางฝั่งตรงข้ามของ Intel ก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะต้องเปลี่ยนยกใหญ่เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่มาจาก Intel Gen 10 Gen 11 เนี่ยพอจะเป็น Gen 12 Gen 13 ก็ต้องเจอชะตากรรมแบบนี้นะครับแต่ว่า Intel จะลดหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้นะครับ กลับมาในเรื่องของ AMD นะครับ ถึงแม้ว่า AMD ต่างประเทศเนี่ยจะประกาศลดราคาแบบจะถาวรหรือจะชั่วคราวอันเนี้ยก็ไม่สำคัญนะครับ เพราะว่าราคาของ AMD ในประเทศไทยเนี่ยมันก็ไม่ได้อ้างอิงกับ AMD ต่างประเทศ 100% ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ ถ้าคุณอยากจะได้ลดราคาของแพลตฟอร์มในไทย ผมก็เชื่อว่ามันก็มีให้คุณเลือกซื้อเหมือนกันนะครับ แต่ว่าประเด็นคือมันอาจจะไม่ได้ลดราคาจากต้นทาง แต่ว่าผู้แบกรับส่วนลดตรงนี้ก็จะเป็นพวกแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่คุณไปกดโค้ดทั้งหลายเอานั่นแหละ